นี่คือร้านผัดไทยระดับเทพนะครับ ผมบอกเลยเครื่องปรุงมาเนี่ยเครื่องแน่นๆและดีมากๆ เพราะร้านนี้เขาชื่อว่าเทพPadthai ตัวร้านนะครับตั้งอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบแปด ตรงนี้นะครับ และตรงนี้เลื่อนมาปุ๊บเจอเลยนะครับ มีที่จอดรถอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันได้ และนี่ก็เป็นเมนูนะครับผมราคาต่างๆดูได้เลยนะครับ ตัวนี้พี่เทพครับ และนี่พี่มาร์คนะครับผม ถ้าใครเคยกินเผ็ดมาร์คก็คือเจ้าของเดียวกันแหละครับผม เพียงแต่ว่าเขาเปิดออกมานะครับแล้วดูสีนะครับ เข้มข้นมากๆ เพราะที่นี่เขาใช้พริกขั่วนะครับ และพริกขั่วนี่มันหอมมากๆเลย มีความเผ็ดอยู่ประมาณ สาม ระดับนะครับ ตัวผมเนี่ยผมชอบระดับกลางมากๆ และดูดิ พอไข่ดาวมันเยิ้มๆอย่างเงี้ย โคตรฟินเลยนะครับ แล้วผมบอกให้นะที่นี่ไม่มีเครื่องปรุงนะครับ คุณจะปรุงได้อย่างเดียวคือมะนาว แล้วนี่นะครับ ผมเห็นไหมบีบลงไปเนี่ยอื้อหือมันน่ากินมากๆ แล้วก็โคเลโคเลคุกคุก อันนี้คือวิธีกินที่ถูกต้องเลยนะครับผม โดยที่เห็นสีเขาจัดจ้านอย่างนี้ครับ เพราะว่ารสชาติเขาครบรสมากๆเลยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยพวกกุ้งแห้งอร่อยกากหมูอร่อย เลิศดูฝีมือ วันนั้นซัดกันเพียบมีทั้งกุ้งลายเสือนะครับ จบปุ๊บเดินขึ้นมาข้างบนกินของหวานต่อด้วยนะครับ perfect อร่อยจบไปลอง ยี่สิบเก้า นี้เปิด